ตอนนี้เครื่องยนต์สตาร์ทติดขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เจ้าตัวเทอร์โบ TD04 ก็ เข้าไปประจำการในรถเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รับชมช่อง auzaa racing นะครับ วันนี้เราอยู่กับรถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ ตัว T6 นะฮะ คันนี้เป็นเครื่อง 2.2 เกียร์ manual เนาะ วันนี้รถคันนี้เขาจะมาทำการ เปลี่ยนเทอร์โบ เปลี่ยนเทอร์โบลูกใหม่ ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนในการที่จะทำการรื้อเทอร์โบออกมานะครับ หรือว่าถอดตัวเทอร์โบเก่าออกมานะ นั่นเป็นเทอร์โบลูกเก่าที่เราจะทำการถอดออกมา แล้วก็ส่วนตัวเทอร์โบลูกใหม่เนี้ย ที่เราจะทำการเปลี่ยนเนี่ย ก็เป็นเทอร์โบลูกนี้เลย เป็นตัวเทอร์โบ TD04 นะเป็นเทอร์โบสร้างมาตรงรุ่นสำหรับรถยนต์ Ford แล้วก็ Mazda bt50pro เครื่อง 2.2 นี้เลยเนาะจะเป็น เทอร์โบสร้างใหม่ทั้งลูกเนาะจะเป็น7 ใบซ้อนเนาะเป็นใบ billet 7 ใบซ้อน เทอร์โบลูกเนี้ย ทำมา สำหรับ รถยนต์ Mazda bt50pro แล้วก็ตัว ฟอร์ด เรนเจอร์ เลยตัวนี้จะเป็นโข่งดิบนะฮะ เป็นโข่งดิบคล้ายๆพวกโบ D-Max 3000 แต่ความพิเศษของตรงนี้คือมันทำมาตรงรุ่นสำหรับ Ford แล้วก็ Mazda เลยคือโบตัวนี้ใส่เข้าไปก็ไม่ต้องแปลง คือไม่ต้องแปลงอะไรทั้งสิ้นเลยสามารถใส่ในตำแหน่งเดิมทุกอย่างได้เลยเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วก็ เรื่องตัวโข่งมันเนี่ยเขาคำนวณมาสำหรับเครื่อง 2.2 โดยเฉพาะเพราะฉะนั้น เวลาใส่ไปแล้วมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องในการรอรอบเพราะว่าตัวโข่งตัว ทางเดินของไอเสียอะไรต่างๆเนี่ยเขาทำมาสำหรับเครื่อง 2.2 โดยเฉพาะอยู่แล้วมันเป็นตรงรุ่นอยู่แล้วไงมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง การ รอรอบมันจะทำให้เครื่องมัน smooth สมบูรณ์นะมันไม่เหมือนกับ การที่เราไปเอาพวกโบ D-Max 3000 มาใส่พวกนั้นมันจะรอรอบมันจะใช้งานยากขับยากเนาะ แต่ตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วก็ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยจะไม่มีอาการ หน่วงไม่มีอาการแหลกให้เห็นเนาะไม่มีอาการรอรอบให้เห็นเพราะว่าเขาทำมาตรงรุ่นอยู่แล้วไง สามารถถอดใส่ได้เลย ตำแหน่งในการยึดอะไรต่างๆ เหมือนเดิมทุกอย่างไม่ต้องแปลงอะไรทั้งสิ้น เนาะทั้งไม่ตัวแป้นเขาควายเองทั้งตัวแป้นตรงท่อไอเสียเองทั้งตัว ท่อตรงที่เข้ากรองอากาศแล้วก็ตัวท่อที่ไปเข้ากับตัว ท่ออินเตอร์ล่างทุกอย่างตำแหน่งเดิมเหมือนเดิมได้ทุกอย่างเลย ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องแปลงอะไรทั้งสิ้นเลยเนาะ แล้วก็โบลูกเนี้ยเขาทำมาสำหรับ รถที่ remap รองรับการ remap เหมาะสำหรับรถ remap เลยแหละคือเอาง่ายๆโบลูกเนี้ย ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับสำหรับรถ remap โดยเฉพาะเลยเนาะ มันก็จะทนกว่า นะทนกว่าเทอร์โบเดิมติดรถเนาะ โอเคเดี๋ยว เรามาชม การนำเทอร์โบลูกนี้กลับไปติดตั้งในตัวรถกันนะครับหลังจากที่เราได้ทำการถอดเทอร์โบเดิมจากรถออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้เทอร์โบ เราก็ยกออกมาแล้วนะฮะเทอร์โบลูกติดรถเนาะอันนี้เป็นเทอร์โบลูกติดรถนะ เทอร์โบลูกติดรถ คือ ลูกที่ถอดมาเนี่ยตอนนี้มันก็เป็นตัว9ใบเรียงอยู่แล้ว เนาะเป็นโบ modify ชุดเสื้อกลางใหม่อยู่แล้วแต่ด้วยความที่ว่าเจ้าของรถเขาไม่สะใจ เขาก็เลยขยับมาเป็นตัวTD04 เนี่ยคุณจะสังเกตได้ว่า ตัวใบเนี่ย มันใหญ่กว่ากันเยอะเลยเห็นไหม ตัว TD04 เนี่ยใบมันจะใหญ่กว่าตัว9ใบเรียงนี่อีกเห็นปะ เนี่ย ถ้า เทียบเคียงกันเนี่ยจะเห็นได้เลยชัดเจนว่าตัวใบของ TD04 มันจะใหญ่กว่า มันจะใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นมันก็ จะตืดกว่านั่นแหละแล้วก็มันจะรองรับเรื่องรถ remap ด้วยเนาะมันจะแข็งแรงเขาสร้างมาให้มันแข็งแรงกว่าเทอร์โบเดิมๆนี้อยู่แล้วไงพวกตัวนี้เขาเรียกเทอร์โบแต่งไง โอเคเลยแล้วเราก็จะมานำเทอร์โบลูกเนี้ยกลับไปใส่ที่ตัวรถกันนะครับ ตอนนี้ ตัว เทอร์โบ TD04 นี้ก็พร้อมที่จะ ยกกลับเข้าไปใส่ที่ตัวรถเหมือนเดิมนะครับส่วนในตัวมอเตอร์ใบพัดเนี่ยเราใส่หลอกไว้เฉยนะเราไม่ได้ต่อเพราะว่าตัวเทอร์โบ TD04 เนี่ยเขาใช้เป็น wastegate กระป๋องในการคุม boost เนาะ เราใส่หลอกไว้เฉยๆเนาะมันไม่ได้ไปต่อกับอะไร นะมันไม่ได้ไปต่อกับอะไรเราใส่หลอกไว้เฉยๆ เพราะว่าตัวเทอร์โบ TD04 เนี่ยในการคุม boost เนี่ยเขาจะใช้ตัว wastegate กระป๋องเนี่ยเป็นตัวควบคุมอ่ะ ต่อไปเราก็จะนำเทอร์โบ TD04 ลูกใหม่เนี่ยกลับไปใส่ที่ตัวรถกันนะครับ กลับไปใส่ที่ตัวรถกัน ก็ ใส่ไปในตำแหน่งเดิมเลยช่องเดิมที่เรานำเทอร์โบลูกเก่าออกมานั่นแหละ แล้วเดี๋ยวหลังจากที่เราทำการใส่ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวเรา มาลองฟังเสียงกันที่ว่าเสียงมันจะโหดดิบขนาดไหนแล้วก็ จะนำรถออกไปวิ่ง test กันดูด้วยว่า พอใส่ไปแล้วมันจะได้ผลแตกต่าง จากเทอร์โบเดิมหรือว่า เทอร์โบตัว โมเสื้อกลางตัว9ใบเรียงยังไงบ้างเนาะ อันนี้เป็นเทอร์โบ TD04 นะฮะเป็นโข่งดิบ เป็นเทอร์โบตรงรุ่นของ ฟอร์ด เรนเจอร์ และ Mazda bt50pro เลยนะฮะ ใส่ตำแหน่งเดิมได้เลยโดยที่ไม่ต้องแปลงอะไรๆทั้งสิ้นเลย เนาะใส่ได้ตำแหน่งเดิมเลยครับไม่ต้องแปลงครับ ตรงรุ่นเลย ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราให้ช่างเขาทำการขันน็อตล็อกประกอบชิ้นส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นท่อไอเสีย ท่ออินเตอร์ล่างอะไรต่างๆนี่ให้เสร็จสับเรียบร้อยก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรา ค่อยมาฟังเสียงกันนะครับว่าเสียงของเจ้าตัว เทอร์โบ TD04 นี้จะเป็นไงบ้าง เอาละครับตอนนี้เราก็ได้ทำการประกอบตัว เทอร์โบ TD04 เข้าไปที่ตัวรถ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วเราก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ดูแล้วนะครับตอนนี้เครื่องยนต์สตาร์ทติดขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เจ้าตัวเทอร์โบ TD04 ก็ เข้าไปประจำการในรถเรียบร้อยแล้วอันนี้คือหน้าตาของเจ้าตัวเทอร์โบ TD04 เนาะ เสียงก็ปกติดีนะไม่มีอะไรที่ผิดปกติ เดี๋ยวเรา จะทำการนำรถออกไปวิ่งทดสอบดูว่า พอเปลี่ยนเทอร์โบตัวเป็นเทอร์โบ TD04 มาแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างอัตราเร่งอะไรต่างๆแล้วก็รถคันนี้ได้ทำการ remap มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไป ติดตามกันนะครับว่าผลจากการวิ่งทดสอบมันจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราเอารถออกมาวิ่งทดสอบดูแล้วนะครับ ตอนนี้เจ้าของรถเขาเป็นคนขับอยู่ กำลังทดสอบดู กำลังเอามาวิ่งทดสอบดูนะฮะ เป็นไงบ้างดึงดีไหม
ดึงครับพี่
ดึงดีเลยใช่ไหม
สะใจไหม
สะใจปะ คือมันดึงได้ยาวอ่ะมันแต่ละเกียร์มันดึงได้ยาวขึ้นป่ะลองสังเกตดูเด
ลากไป
คือมันลากได้ยาวขึ้นอ่ะเกียร์
พันรอบ
ใช่ป่ะ
พันรอบ
เห็นป่ะมันดึงคือแต่ละเกียร์มันดึงได้ยาวขึ้นอ่ะ มันดึงได้หนักขึ้นใช่ป่ะ ดึงได้หนักขึ้น ตืดขึ้นนะว่างั้นเถอะเนาะ รถเยอะไปหน่อยวันนี้ <laughs> รถเยอะไปหน่อย ก็คือโดยรวมก็ดีกว่าเก่าเนาะ
นี่ว่าเก่า
ดึงดีกว่าเก่าเนาะ แล้วก็ทนด้วยไม่ต้องกลัวเลยหายห่วงเลยเพราะว่าโบรุ่นนี้ก็ทำมาสำหรับ หนึ่งทำมาสำหรับรถรุ่นนี้โดยเฉพาะเป็นโบตรงรุ่นอยู่แล้วสอง ทำมาเพื่อรองรับรถ remap อยู่แล้วสำหรับโบ TD04 เนาะเพราะฉะนั้นก็ใช้งานกันยาวๆหายห่วงครับ ดึงกันยาวๆอ่ะแต่ละเกียร์
จบไหมพี่
โอเค อ่ะตอนนี้เราก็ได้นำรถออกไปวิ่งทดสอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ผลก็คือดีกว่าโบลูกเก่าครับอัตราเร่งช่วงต้น ดีกว่าเก่าเนาะอัตราเร่งดีกว่าเก่าช่วงต้นดีกว่าเก่าแล้วก็แต่ละเกียร์เนี่ยมันสามารถดึงได้ยาวขึ้นหมายว่า ลากเกียร์ได้ยาวขึ้นกว่าจะเปลี่ยนเกียร์เพราะว่าเนื่องด้วยตัวใบเทอร์โบหน้ามันก็ใหญ่กว่าตัวก้าวใบเรียงเนาะ แล้วก็ สามารถทน boost ได้เยอะ ก็ มันเป็นโบตรงรุ่นด้วยละฮะมันก็เลยทำให้อัตราเร่งอะไรต่างๆไม่รอรอบอะไร เพราะว่าเขาสร้างมาตรงรุ่นมันอยู่แล้วได้ทั้งเรื่องอัตราเร่งได้ถึงเรื่อง อัตราการลากเกียร์ที่มันดึงได้ยาวขึ้นนั่นเองเนาะก็ผลสรุปโดยรวมก็เป็นที่พอใจของเจ้าของรถนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามีคลิปอะไรใหม่ๆมานำเสนอก็รบกวนฝากผู้ชมคอยติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ